ช่วงพักครึ่งเวลานะครับก็เอาใจคอความเร็วอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าจะลดระดับนิดนึงจากรถใหญ่เนี่ยไปเป็นรถ
ครับ มารถเล็ก
โกคาร์ท
อืม
นะฮะน้องคนนี้เนี่ยชื่อน้องเฟอร์รี่พิชามนนะครับเป็นลูกสาวของอดีตนักร้องดังวงพริกไทย
ครับ
อืม
อ๋อ
นะน้องเบนซ์วงพริกไทย
ลา
นักร้องนำเหรอ
แล้วลอง
นักร้องนำอ้าววงพริกไทยก็มีนักร้องนำก็คือคุณเบนซ์ไม่ใช่เหรอ
อืม ใช่ไหมนักร้องนำสิ
คือเขาร้องคนเดียวเขาร้องคนเดียวอะ
ก็นักร้องนำไงผมผิดตรงไหน
อ๋อเหรอเออครับครับเออยังไงต่อ
เออ
คือ
เดี๋ยวความมั่นใจก็เดี๋ยวหายหมดโอ้โหกำลังมาดีๆอยู่
ครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยลูกสาวของคุณเบนซ์พริกไทยเนี่ยมาเป็นนักขับโกคาร์ท
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มีฝันเนี่ยอยากจะไปแข่งขันในระดับที่สูงกว่านี้นะครับติดตามกันในช่วงพักครึ่งเวลาเลยครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเฟอร์รารี่นะคะ หนูอายุ 11 ขวบค่ะ เรียนอยู่ที่เวลลิงตันค่ะ
ผลงานล่าสุดนี่ไปคว้าแชมป์อะไรยังไงมาบ้างครับผม
ไปคว้าแชมป์ที่พีระค่ะ สนามพีระของทรูค่ะโตโยต้า ใช่
รุ่นอะไรเอ่ย
รุ่นเด็ก 11 ขวบค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มี
ได้แชมป์
overall ก็คือแบบเริ่มด้วย 8 9 แล้วก็ 10 11 ค่ะ ก็ไปมีแข่ง overall ก็ได้ที่ 2 ค่ะ รวมทั้งทุกรุ่น แต่ว่าในรุ่นหนูก็ได้ 11 ขวบค่ะ หนูตอนนั้นหนูแบบ happy กับการเล่นไอซ์สเก็ตมาก เป็นกีฬาใหม่ๆ ที่หนูชอบมากค่ะ
ครับ
เป็น ไอซ์สเก็ตตอนนี้หนูก็ยังรักมันอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นกีฬาที่หนูยังรักอยู่ มันสนุกมากค่ะ มันแบบโอ้ใจมันฟู มันเล่นแล้วมันสนุกเลยพี่
เออ แล้วอยู่กับมันเนี่ยก็คือเราก็ไปแข่งขันเราก็ได้แชมป์รายการนู้นรายการนี้เป็นตัวแทนของกรุงเทพด้วย
ใช่
แล้วจุดพลิกผันมันคืออะไรครับ
หนูก็ไปถึงสุดแล้วค่ะ แบบไม่ได้ถึงสุดของหนูแต่หนูก็ไปแบบ เรื่อยๆอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
แต่อยู่ดีๆอะมันก็รู้สึกว่า ถ้าหนูจะเล่นไอซ์สเก็ตต่อไปใช่ไหมคะ สุดของหนูหนูก็ไปได้แค่โค้ชอะค่ะ ใช่ ซึ่งหนูถ้าหนูเล่นแบบแข่งรถอะไรแบบนี้ค่ะ หนูเห็นคุณพ่อใช่ไหมคะ ได้เข้า มีรายการชื่อว่า Drift Master อะค่ะ ชวนคุณพ่อ invite ไปอะค่ะ ซึ่งได้ไปหลายประเทศได้มีโอกาสหลาย ๆ ที่เลยค่ะ ซึ่งหนูคิดว่าหนูอยากเป็นเหมือนคุณพ่อมากกว่าค่ะ หนูก็เลยอยากลอง ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากใช่ไหมคะ ไปลองเล่น ๆ แต่อยู่ดีๆอ่ะ มันมีใจข้างในอ่ะ มันบอกว่าฉันอยากอยู่กับอันนี้ต่อไป มันสนุก มันมีอันนี้มันรู้สึกแปลกใหม่อะค่ะ พอไปโกคาร์ทอะค่ะ ไป เรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
มันก็ไปได้ที่หลาย ๆ ที่ที่เรายังไม่คิดว่าเราไปได้ อย่างเช่น Formula Drift Master อะไรแบบใช่ไหมคะ เราก็มีโอกาสไปมากกว่าค่ะ เพราะว่าเราเล่นไอซ์สเกตอะค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูอะไปสูงสุดอะหนูก็เป็นได้แค่โค้ชค่ะ
ลูก
ตอนแรกคุณแม่ไม่ยอมค่ะ
ไม่กล้า
แต่คุณพ่อสนับสนุนตลอดค่ะเรื่องโกคาร์ทเพราะคุณพ่อเก่งเรื่องนี้ค่ะ
อ่าใช่ใช่คุณพ่อเก่งรถ
แต่คุณแม่บอกว่ามันมีโอกาสหลาย ๆ เสี่ยงเสี่ยงเยอะๆค่ะ ที่ทำให้หนูคุณแม่ก็ไม่ยอม หลังจากนั้นคุณพ่อให้หนูลองไปเล่นเล็ก ๆ ใช่ไหมคะให้คุณแม่ไปด้วย คุณพ่อเห็นว่าหนูมี passion นะคะ การเล่นโกคาร์ทอะค่ะ หนูมี passion มีอะไรอยู่ในตัว คุณแม่ก็เลยเห็นว่าคุณแม่ก็เลยแบบ agree กับคุณพ่อว่าโอเคก็ได้ หนูก็พูดจากคุณแม่ในใจจริงๆอะค่ะว่าหนูรักโกคาร์ทอะค่ะ มันอยู่ดีๆมันรักเองเลยมันอยากเล่นมันชอบ ทำอะไรก็ได้ขอร้องให้เล่น
กลัวไหมครับ
กลัวค่ะ
กลัวอะไรตอน
มันอยู่ดีๆมันตื่นเต้นมันมีความกลัวมันมีทุกอย่างเข้ามาค่ะ แต่ว่าตอนหนูมันตอนแรกๆมันก็กลัวค่ะพี่หนูวนไปรอบสองรอบมันก็หายค่ะ แต่หนูรู้ว่ามัน เล่นโกคาร์ทมันสนุกมากเลยนะคะ มันทำให้หนูแบบตอนนี้หนูกลัวหนูขับไป มันทำให้หนูหายกลัวค่ะ มันทำให้หนูก้าวความกลัวไปอะค่ะ ความกล้าความกลัวนั้น มันทำให้หนูโฟกัสทำให้หนูร่วมแบบรู้จักความว่าร่วมทีมอะค่ะทำงานเป็นทีม แล้วก็ทำให้หนูมีวินัยค่ะ จริงๆไม่มีนะคะ แต่มันยากค่ะ แต่ว่ามันหนู happy กับมันนะคะ เพราะว่ามีคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็คุณครูที่วอลเลนตันนะคะ เขาทำตารางของหนูให้มันง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าเวลาหนูเรียนนะคะ หนูก็ให้เต็มที่กับมัน ส่วนตอนหนูมีเวลาว่างหนูก็ไปซ้อมโกคาร์ทหนูก็ให้เต็มที่กับมันค่ะ มันก็เลยไปด้วยกันแบบ flow เข้าไปเลยอะค่ะ
เป้าหมายของเราเนี่ยคือว่าผมให้เขาฝึกแพ้ ไม่ให้ลูกฝึกชนะนะ บางคนเนี่ยฝึกลูกเนี่ยให้ชนะ แต่เราบอกไม่ใช่เราฝึกแพ้ให้เป็น ยามที่คุณแพ้เป็นเนี่ยล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกเนี่ยมันคือ หนทางแห่งความสำเร็จ ยิ่งเขาแพ้เป็นวันนี้เขาจะชนะเป็นในอนาคตแต่บางคนเกิดมาเราไม่เคยแพ้เลยอ่ะ เขาจะไม่รู้ว่าเฮ้ย ความพ่ายแพ้เขาอยู่ความพ่ายแพ้แล้วเป็นยังไง คนเราบางทีไม่ต้องชนะเสมอครับ ฝึกแพ้แต่แพ้ให้เป็น คือกลับมาที่คำถามก็คือว่า เวลาเขาท้อเนี่ย ผมมองเนี่ย มันคือเส้นทางความสำเร็จที่คุณท้อแสดงว่าคุณเหนื่อยละ แต่มาถ้าคุณไม่เคยฝึกคุณจะไม่รู้จักความเหนื่อย แต่วันนี้เราจะเขาไปต่อยังไงเราจะนั่งคุยกันเราก็จะถามเขาว่าป๊าป๊าให้พักอะได้นะ คุณจะแพ้นะ แล้วคุณคิดดูว่าถ้าสมมติเพื่อนคนอื่นน่ะตอนนี้เขากำลังซ้อมอยู่แต่ลาลี่นั่งพักหรือว่าผมฝึกลูกวิ่งอะครับลูกผมว่ากลับมาบ้านเนี่ยต้องฝึก cardio แต่เขาไม่ยอมวิ่งต่อเขาบอกเขาเหนื่อยแล้วบอกหยุดได้ลูก แต่ลูกจะไม่ถึงดวงดาวนะอยากไปต่อด้วยกันไหม ถ้าไปต่อด้วยกันเนี่ยเราต้องเป็น teammate เดียวกันเราต้องคุยกันรู้เรื่องเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เขาเหนื่อย เราต้องให้กำลังใจเราคุยกันกลับมาที่เป้าหมาย พอถึงเป้าหมายแล้วเนี่ยผลลัพธ์อะครับตอนจบอะจะแพ้หรือจะชนะไม่เป็นไร วันนี้เราได้เตรียมตัวทุกอย่างอย่างดีที่สุด แต่สิ่งสำคัญคือว่าคุณเตรียมตัว ให้ลูกคุณดีหรือยัง
ด้วยนะ
ถ้าเรายอมแพ้วันไหนเราก็จะแพ้อยู่ตรงนั้นนะคะ ถ้าเราไม่แบบเราไม่เขาเรียกว่าอะไร เราไม่ยอมแพ้เราก็จะ move ไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะแบบชนะเองในวันหนึ่งใช่ Formula ค่ะ
เป้าหมาย
ใช่ หนูก็อยากไปถึง Formula ค่ะ หนูซ้อมทุกวันค่ะ ซ้อมแบบ เราเรียนครั้งหนึ่งเราพัฒนาไปตลอดตลอดอะค่ะ พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
เป้าของเราคืออยากจะไป
เราชนะ ใช่อยากไปถึง Formula One ค่ะ หนูจะเล่นแบบทุกอย่างเลยค่ะหนูคุยกับตัวเอง หนูจะขับแบบทุกอย่าง circuit หนูก็จะเอา แต่จริงๆมันได้แค่หนึ่งอย่าง หนูก็เลยจะซ้อมทุกอันก่อนค่ะ เริ่มต้นด้วยโกคาร์ทเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่basic ที่สุด
ครับ
ต่อไปเป็น circuit ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ค่อยไป drift ค่ะ แต่ drift หนูว่าหนูเริ่มจะ strict ขึ้นแล้วนะคะ เพราะคุณพ่อเป็นโค้ชค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น Formula ค่ะ แต่ก็ต้องซ้อมไปเรื่อยๆอะค่ะ วันหนึ่งเราจะเก่งเอง